สวัสดีค่ะพี่น้อง มื้อนี้หมิวอยู่ที่โดมสาวน้อยนะคะ มื้อนี้มาโดมค่ะ เพราะว่า เอาชุดมาแก้นะคะ เอาชุดที่พ่อๆแม่ๆ FC ตัดให้นะคะ เกิดหยัง เกิดหยังขึ้น
นางยักษ์กินเยอะ
<laughs> บ่แม่น ว่าบาปเนาะ ส่งใส่ไปผิด
เอาวะ
แม่น อัน
สวัสดีค่ะ
<laughs> โอ้โห กี่เดือนได้มาโดมนี่
มาทำงาน2 เดือนเต็มได้มา
เออ ป้าโซคือบ่อัดคลิป
เอาโซ่อาชีพนั้นแบดเบิร์ด
<laughs> สวัสดีค่ะ สวัสดีค่ะ วันนี้เราอยู่โดมสาวน้อยนะคะ
อาณาจักรสาวน้อยเพชรบ้านแพง
คือว่า มาน้องจะตื่นหนาบ่ล่าง
ที่ป้าทำป้า
สวัสดีค่ะ สวัสดีค่ะ
หลายคนมาสากับมูตัว
เอา
หัวคือว่าเราเจ้าของมันเอาส่วนตัวเนาะไปย้ำไปกันเลย
โอ้ย
ต้องไปขอนแก่นเด้อ
โอ้ ของจะเก็บแล้วบ่
เพราะว่า
เอาพ่อเพิ่นสิออกไปจักโมงสามมื้อนี่
พ่อกับพูดแล้วเพราะว่า6 ทุ่มไปแล้วของพ่อ
อ๋อ
งานเฮ็ดงานที่ใส่ห้อง
จ้า จัก
ผู้จัดการถามศิลปิน
เออ ผู้จัดการสามศิลปินพี่น้อง ผู้จัดการจักไหน
เหตุเกิดเพราะว่า นางยักษ์ใส่ชุดไม่ได้ค่ะทุกคน
ใส่ไม่ได้ค่ะ มันต้องไปขยายนะคะ เพราะว่า
ขยายกี่นิ้วถามก่อนขยายกี่นิ้ว
กระเป๋า2 นิ้ว
ขยาย2 นิ้ว
<laughs> เดี๋ยวเราไปหาครูผู้ช่วยกันนะคะ ผู้ช่วยขยาย
ผู้ระเบิดชุด
ผู้ระเบิดชุด ช่วยด้วย ก็อ้วนอีหลีล่ะ รู้สึกโตเลยว่าอ้วนขึ้น
ที่ร้านว่าที่นี่
มีคนอยู่ไหม
อย่าง อย่างอื่น
มีคน อยู่หรือเปล่า
เอา
ช่วยด้วย
ทักมาแล้วไม่ใช่เหรอ มาทักหาแม่แล้วเนี่ย
ทักแล้วแต่ว่าน้องก็บอกว่าเข้ามาเลย
น้องอยู่ห้อง
บ่ได้แต่งหน้าค่ะพี่น้องมื้อนี้หน้าสดเลยเด้ บ่กล้าใส่แว่นตาแหมพี่น้องมันใส่แล้วมันบ่คือจังได๋บุหน้าใหญ่ๆกลมๆจังซี้ล่ะ ว่า มีคนอยู่ไหมคะ ฮัลโหล
นี่มีรองเท้าอยู่
ไม่มี เรามาดูกัน เราอยู่โดมค่ะ เอาชุดมาแก้ให้พี่ๆแก้ให้นะคะ แต่ใครจะเป็นผู้โชคดี อุ้ย
แม่จิ
มันมีคนอยู่ไปหาใครนะที่ชื่อพอล่ากับไปหา ห้องครูเอ เขาเขียนห้ามคันหรือห้ามค้น <laughs> สายตาสั่น เราภารกิจนี้เรายังไม่สำเร็จลุล่วงนะคะทุกคนเพราะว่าเรากำลังตามหาช่าง แก้ชุด สั่งแก้ชุดค่ะ เราจะไปหาเพื่อนๆก่อนนะคะ ตอนนี้ บ่มีไผอยู่จักคนบัดนี้พี่น้อง บ่มีไผอยู่
ลูกคุณเอเหรออยู่นี่
บ่มีไผอยู่จักคนเลย มันสิได้ใส่บ่สุดมื้อนี้ คันบ่ไปหาช่าง ช่างนอก มีทางเดียวคือหาช่างข้างนอก ครูปออยู่ไสบุ
ไม่รู้แต่นะ เดี๋ยวนะมันจะเป็นห้อง เป็นบ้าน
ห้องครูปออยู่ไสวะ
นำเลขนั่นได้ไหม ที่ขับรถ
เออทำ
นู่นน่ะใครตากผ้าอยู่
ผู้ใด โอ้ยผมหลุดโอ้ยจักหยังเป็นหยัง พี่น้อง เราไม่ต้องตกใจค่ะ ทีมงานเขาอาบน้ำอยู่แล้ว
ดูไม่ได้เลย
สภาพหมิว-รัชฎาพร สวัสดีค่ะ เพื่อนไปใส่เบิร์ดจ้า โอ้ยหนูว่าจะให้เขามาแก้สุด
ห้องเรายังใส่จ้ะ
ครูปอกลับไปแล้ว ตายบ่ หมี พี่น้อง
ก็จะไปงานเหรอ งานพรุ่งนี้เหรอ
อ่างสุดก่อน สิไปเฮ็ดคอนเทนต์จังใดอีกเนาะคอนเทนต์ตามหาช่างเย็บผ้า ถ้ามันยากหลายก็เอาเสื่อมเอาตู้เสื่อมเสื่อมใส่สุดยากโลดเนาะพ่อเนาะ มันคือเฮ็ดดีแท้
เออนี่ของเราค่ะ
สองตัวลอยลูก
จ้าพ่อ
น่าอยากได้กระสอบเขาอะไปขายที่สีแดง
ต้องตัวลอย อันกระสอบเขาเป็นตาซื้อต่ออยู่จ้ะ <laughs> เป็นตาอุ่นเนาะ
ว่ากี่ข้างกัน ไปสีมาเท่าไหร่
<laughs> ลูกเต้าหลายเป็นจังสิล่ะ
ไม่ได้นะไม่มีใครอยู่เลยอ่ะเราต้องไปเอาช่างข้างนอก
เดี๋ยวไปงานขอนแก่นมาครับ
จ้ามื้อคืนหนูไปขอนแก่น แต่ว่ามื้อนี้แสดงว่าทีมงานออก6เที่ยงคืนบ่ค่ะ
เอาแล้วแดนเซอร์ไปอยู่ไสเบิร์ดเลยจ้ะ
ไปขอนแก่นจ้ะ
ฮะ
อ๋อมื้อนี้เขาไปขอนแก่น
อ๋อแมน
เขาสิจังได๋เขาสิวางสุดไว้ใส่สั่นฮู้แล้ว
อ๋อเขาเล่นอยู่แมนมือเนี่ยเขาก็ไปเล่น
โอ้แม่น
เขายังเล่นอยู่ขอนแก่นอยู่แมน
แต่ว่ามื้ออื่นเขาสิไปแล้วไง คันบ่ฝากไว้แล้วก็ให้เขาเจ้าเฮ็ดไว้เลยมื้ออื่นก็สิให้เขาเจ้าเอาไปนำ
ฝากเดี๋ยวทักไอดินแล้วจะไปไว้ไหนไอเนี่ย
ไอดินอยู่ขอนแก่น
ไม่ไอดินก็ต้อง
งั้นก็ไปร้านเลยดีไหม
ใช่ไปร้านเลย
เฝ้าเอาดีกว่า ไปขอนแก่นเลย
แค่นี้ค่ะไปละ จบคลิป
เราไม่จบค่ะว่าได้ฉันยังไม่ถึง8 นาทีนะคะ
ไม่เอาค่ะ8 นาที
วันนี้ป้าโชคต้องรับภารกิจในการ หนึ่ง หาร้านเย็บ หาร้านเย็บนะคะตอนนี้ เอ้าป้าโชคอันเมื่อคืนนี่คือว่าสิไป
ตามล่าหา
พาก้อยชลินีไปหาไอ้มนต์แค้นแก่นคุณ <laughs>
ไม่ทันแล้ว
เออจะหมดเนี่ย
ช่วงนี้นางยักษ์สั่นคลอนมากเลยค่ะพ่อพ่อแม่แม่ค่ะ เพราะว่าสิ้นเดือนจ่ายเงินเดือนแต่ละคน <laughs> สั่นคลอนมากค่ะ บางคนว่า
ได้ข่าวว่าเซอร์ไพรส์อยู่นี่คะเห็นแวบๆอยู่นี่
เนี่ย
นี่
ขอบคุณค่ะ ขอบคุณมาลัยออนไลน์นะคะ ขอบคุณมาลัยออนไลน์จาก ยังไม่บอกว่าเป็นใครเนาะเพื่อนว่าบ่อย่าฟ้าวบอกเพื่อนว่า
ไหนวะ
แล้วก็ขอบคุณ
นี่ค่ะชุด
ที่จริงแล้วมีเซอร์ไพรส์เนาะเมื่อเช้านี้ตื่นขึ้นมาคือแบบ
เห็น
ผู้ใดเนาะโอนเงินมาให้เนาะ10,000คะแนนนะคะ
อ๋อ
นี่ขอบคุณมาลัย10,000คะแนนนะคะ จากตอนนี้เพื่อนบอกว่ายังไม่ให้ประสงค์ออกนามอีกสักพักค่อยประสงค์ออกนามเพื่อนว่าอย่างนี้
โอ้
<laughs>
ใส่ไม่ได้ค่ะ
เดี๋ยว
ชุดใหม่ที่ใส่ไม่ได้อ่ะ เราต้องไปตามล่าหา
คือ
ช่าง
พี่อาคือชุดใหม่นี่ ชุดใหม่กับชุดที่สีชมพูชุดนั้น เป็นไซส์เดียวกัน แล้วตัดก็เป็นปัญหาอันเดียวกัน แสดงว่าวัดผิดแน่
มิวต้องไปวัดใหม่ไปร้านแล้วก็ให้เขาวัดใหม่เลย
ๆใช่ เพราะว่า ไม่ได้เป็นเพราะหนูดูแล้ว ก็คือว่าสะโพกกับเอวน่ะ สายวัดผิดแน่ๆมิวนี่แหละ วัดผิดมิวต้องวัดใหม่นะคะพอดีมิวจะไปขอนแก่น พอดีวันนี้ก็จะแวะไป วัดตัวเพื่อตัดชุดนางยักษ์ชุดใหม่นะครับ ขอบคุณผู้สนับสนุนอย่างเป็นทางการ ชุดนางยักษ์ใหม่ก็จะเป็นทางร้านน้องๆนะคะ ที่จะแบบว่า เป็นสปอนเซอร์นะคะเป็นสปอนเซอร์กับฝากพ่อพ่อแม่แม่
ทุกคนเดี๋ยวเราไปตามล่าหา
ไปดูไปชมร้านของน้องนะคะ หรือว่าผู้ใดมีการมีงาน นะคะ ผู้ใดมีการมีงานมีพิธีโน่นนั่นนี่ทางร้านเขาก็รับให้เช่าชุดนะคะ ว่าพี่น้องนะมิวสดแห้งมิวว่าท่านแต่แต่งหน้านะคะ มาแบบสดค่ะอีหลีนะคะ เดี๋ยวเราเจอกันใหม่คลิปใหม่นะคะ บ๊ายบาย